พาเราไปไหนอะเพื่อน เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวพาเราไปจุ่มถังสีเหรอ เอาจริงนี่ดู <laughs> ตัวกลายเป็นสีฟ้าเลยนะทุกคนนะ สวัสดีทุกท่านอ่าวันนี้เราก็มาอยู่ใน map VR Hand Without นะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห คือใน map นี้นะก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดใครมีเครื่องมือนะคะ เป็นเครื่องเล่นไม่ใช่เครื่องมือ <laughs> เครื่องเล่นนะที่เป็นเอ่อ VR นะคะ คุณก็นี่แหละค่ะ จะสามารถแบบเนี่ยเหมือนคนที่เป็นตัวใหญ่ๆอยู่ข้างบนฟ้าเห็นป่ะทุกคน คือถ้าใครมีเครื่องเล่นนี้นะคะ ก็จะสามารถทำได้นั่นเองนะทุกคนนะ โอเคในแบบนี้พี่นิวก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวงงๆเหมือนกันนะ หัวใหญ่เลยเนี่ยพอเราไปกดตรง Big Head ตรงนี้นะ เราจะกลายเป็นเป็นคนหัวใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องมือตรงนี้ก่อนนะคะ Wave hand โอ้นี่คือมือเรา ว้าว นี่นี่คือมือเรานะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ มือใหญ่ด้วยนะอ่ะตอนนี้นะพี่นิวกลับร่างเดิมก่อนนะคะ กลับร่างเดิมก่อนดูดิมีแต่คนหัวยักษ์หัวโตทั้งนั้นเลย เราจะขึ้นจากตรงนี้ได้ไง อ๋อนี่ไง คนนี้มี VR แน่เลยอ่ะ อุ้ยพาเราขึ้นไปด้วย พาเราขึ้นไปหน่อย นี่ไง อุ้ยดีจังเลย อุ้ยไปด้วยรอด้วย นี่ไง เราก็โอ้โห สุดยอดเลยอะเนี่ย เอ้ยเขากำลังช้อนเราขึ้นไปนะคะเหมือนตักปลา <laughs> เหมือนตักปลาก็ไม่รู้นะ เออเราอยากขึ้นไปข้างบนนู้นน่ะ เราอยากขึ้นไป นี่ไงเขากำลังพาเราขึ้นไปนะ นี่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 โอ้ยใจดีจังเลย ขึ้นมาได้แล้ว เย้ ทุกคนต่างดีใจหมดเลยนะคะที่คนนี้พาเราขึ้นมาจากตรงนี้ได้นะ ไม่งั้นเราก็เราคงไม่มีบุญได้ขึ้นมานะทุกคนนี่ไงเขากำลังช้อนเราอยู่นะคะอ่ะเขาช้อนเราแล้วนะคะอุ้ยเดี๋ยวล่วงล่วงล่วง เหมือนตักปลาจริงนะทุกคนนะ <laughs> เหมือนเราเป็นปลาหางนกยูงอะที่เขาคอยช้อนเรานะคะ เอาไว้ล่วงอีกแล้วอะโหอะไรเนี่ยตัวนี้เป็นชิงช้าที่ใหญ่มากเลยทุกคนทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อะว้าวอ้าวแล้วก็เหมือนกับว่าจะมีคนมาช้อนเราอีกแล้วนะ <laughs> อ๋อทุกคนจะบอกว่าพอพี่นิวเอ่อพิมพ์คำว่าเนี่ยเอ่อลูกน้ำนะโคลอนลูกน้ำแล้วก็คำว่า fly ที่แปลว่าบินนะคะ เราก็เฮ้ยบินได้นะลองใส่ big head เข้าไปดิอ้าวมันก็ได้เด้อว่าไปไม่ต้องมี VR ก็ได้นะนี่แล้วเราก็เอามือใหญ่ๆของเรานะออกมานะคะ แบบนี้อ่าว่าไปนะทุกคนนะ มันก็ได้อยู่เด้ออะไรเนี่ยมีมือกดกดระเบิดด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยมันได้นะนี่อะไรถือตะกร้าแล้วก็อันนี้คืออะไรอ๋อเอานิ้วจิ้มไงเอานิ้วจิ้มอะไรแบบเนี้ยอ๋อโอเคมันก็ได้อยู่นะเดี๋ยวนะลองไปเอา นิ้วจิ้มฟักทองดิ นิ้วจิ้มฟักทองเดี๋ยว ฟักทองดูแบบเอ่อรากฐานมั่นคงมากอะทุกคนนะ ไม่สามารถจิ้มได้นะคะ อันนี้คืออะไร โอ้ มีปืนด้วยนะทุกคน มีแบบยิงปงยิงปืนด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย อะไรอะอ๋อ ทำใส่ลักมืออะไรเงี้ยหรออ่า mini heart นะคะ หัวใจนะคะ นี่บอกรักบอกรัก โอ้โห อย่างเท่อะอันนี้คืออะไร อ่านี่คืออะไร ทำปากแบบจุๆนะคะ แบบว่าห้ามพูดห้ามพูดห้ามเสียงดังอะไรแบบนี้ เอ้ย ชอบแบบว่าชอบท่า mini heart มากเลยอะรูปหัวใจนะ เดี๋ยวลองให้คนมานั่งบนมือเราดูนะคะ อ่า ยังไงเนี่ยเดี๋ยว <laughs> มันก็ดูลำบากอยู่เด้อว่าไป เดี๋ยวนะ เอ่อ อ่ะ เธอขึ้นมาไหมอ่ะ เฮ้ย โย เฮ้ย อ่าหุยหุยหุยมีคนจะขึ้นมาแล้วหรือเปล่า ขึ้นมาบนมือเราสิ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา เอาไม่มีใครขึ้นมาเลยนะ <laughs> ขึ้นมาแล้ว ขึ้นได้ไหมเอ้ยได้อยู่เด้อว่าไป อุ้ย อ๋อ มันบังคับลำบากนี่เองถึงว่าเพื่อเราจะคอยตกตลอดเวลานะคะอ่า ตอนนี้นะพี่นิวก็เข้ามาเล่นอีก map หนึ่งนะคะ ซึ่งใน map นี้นะคะ ทุกคนใน map นะคะ มี VR ทุกคน มี VR ทุกคนจริงๆนะคะ อ๋อ ถ้าเกิดตัวเองมันก็เราก็จะกลายเป็นคนธรรมดาไม่มี VR นะคะ แบบนี้ อ๋อ โอเค เนี่ยเราก็จะกลายเป็นเป็นคนธรรมดาเลยนะทำไมทำไมตัวพี่นิวเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ <laughs> ตัวเราเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเป็นคนตัวเล็กๆนะคะ ให้ให้เพื่อนเราหยิบเราขึ้นไปดิ ดูซิว่าในแบบเนี้ยจะหยิบเอ่อหยิบได้คล่องหรือเปล่านะคะ เอ่อ ตอนนี้เพื่อนเราก็อะไรเนี่ยไม่มีใครสนใจเราเลยนะคะ มีแต่คนไปสนใจลูกบอลลูกบาส ไม่มีใครมาสนใจเราเลย เอ่อ ขอสักคนได้ไหม ขอสักคนที่แบบว่า อุ้มเราขึ้นไปอะไรแบบนี้อ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะ ดูสิคะ เออ เดี๋ยว <laughs> เห็นแล้วเปล่าอ่ะ เห็นแล้วบ้างไหมยูเห็นเรากันหรือเปล่า สวัสดี สวัสดี <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย อ่ะ คนนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้ คนนี้ คนนี้ เอาเห็นแล้วเปล่า เห็นเราไหม หยิบมาดิ หยิบมาเลย เย้ เอ๊หรือว่าเราไม่ใช่สิ่งของ ถ้าเกิดเราไม่ใช่สิ่งของ อุ้ย เอาได้อยู่เด้อ นี่ไง เพื่อนหยิบเราแล้วนะคะโว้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  เฮ้ย โอ้ได้อยู่เด้อ ว่าไป นี่เพื่อนจะหยิบเราไปไหน อ่ะ ไปดูกันนะคะอ่า หยิบเรามาวางไว้บนโต๊ะงั้นเหรอ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ ที่หยิบเรามาวางไว้บนโต๊ะนะ ดีมากๆเลยเพื่อน <laughs> ช่วยหยิบเราไปไว้ในตู้เย็นได้ไหมอ่ะ เฮ้ย มีการทำมือโอเคด้วยนะคะ ขึ้นไปอีก ขอขึ้นไปอีก ขอขึ้นไปอีก เร็วๆเพื่อน ขอขึ้นไปอีก อุ้มเรา อ่า อุ้ย โหกำเราไปแบบนี้เลยเหรอ <laughs> ดูดิกำเราไปแบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วเขาเขาจะพาเราไปไหนอ่ะ ไปดูกันนะคะ อ่า ดูซิว่าเขาจะพาเราไปไหนนะคะ ตอนนี้นะเราอยู่ในมือเพื่อนนะ มาที่ green screen เหรอ เออเพื่อนเราอยากไปตรงตู้เย็นน่ะ แล้วดูท่าเรานะ ท่าเราเวลาอยู่ในมือเพื่อน <laughs> มันเป็นแบบนี้นะทุกคนนะเอออุ๊ยโอเคแล้วเพื่อนเราก็ปล่อยเราอ่าตรงนี้นะคะเอาเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อนนะจะว่าไปพอตัวพี่นิวกลายเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะดูสิคะ <laughs> ดูดูอ้วนตันดีจังเลยอ่ะอุ๊ยมือเพื่อนคนนี้เราเป็นสีสีด้วยนะคะเนี่ยอ่ะโอ้ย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 โดนตบ <laughs> เดี๋ยวทำไมโดนตบแบบนั้นอ่ะเอ้าหัวติดเลยเอ้าโอ้ยเหมือนโดนตบอ่ะเมื่อกี้นี่ไงทุกคนตู้เย็นยักษ์นะโอ้โห ตู้เย็นยักษ์มากๆเลยอยากจะขึ้นไปบนชั้นบนของตู้เย็นมากเลยอ่ะแต่ว่าไม่รู้จะมีใครพาเราขึ้นไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรารออยู่ตรงตู้เย็นแล้วกันนะดูซิว่าจะมีใครจะพาเราขึ้นไหมเย้ มีมือมาแล้วนะเริ่มมีมือมาแล้วโอ้โอ้โหมาแล้วนะทุกคนเออแล้วเขาก็แล้วเขาก็ยังไงเขาพยายามจะช้อนเราขึ้นไป เอ้ยเอาเราขึ้นไปหน่อยอุ้มเราขึ้นไปหน่อยเร็วเอาทำไมอ่ะเดี๋ยวนะใจเย็นนะเพื่อนนะไม่ใช่ตบเราดิ <laughs> อุ้มเราไม่ใช่ตบเราเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ได้อุ้มเรานะเขาตบเราแทน <laughs> เดี๋ยวอุ้มเราหน่อยดิอุ้มเราหน่อยเอาอุ้มเราแล้วนะคะเอ้ยถูกอุ้มแล้วขอเข้าไปในตู้เย็นได้ป่ะโอ้โหเพื่อนขอบคุณมากเดี๋ยวนะเพื่อนเอามาไว้เราในช่องฟรีซเลยเหรอเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนี่เรามาอยู่ในช่องฟรีซเลยนะคะอยู่ชั้นบนสุดของตู้เย็นอ้าวปิดฮะปิดประตูด้วย <laughs> ถูกจับมาไว้ในตู้เย็น <laughs> เหมือนกับว่าเขากำลังพยายามปิดประตูด้วยนะโอ้โห โหดมากเลยอะทุกคนเห็นพื้นลื่นๆแบบนี้คือน้ำแข็งนะคะนี่เราถูกจับมาไว้ในช่องฟรีซของตู้เย็นเลยนะคะเนี่ยโอ้ my god ถ้าโดดลงไปนี่คือสูงมากเลยนะเอาเราโดนอุ้มไปแล้วนะคะโดนอุ้มจากช่องฟรีซแล้วโอ้โหเพื่อนขอบคุณมากพาเราไปไหนอะเพื่อนเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวพาเราไปจุ่มถังสีเหรอเอาจริงนี่ดู <laughs> ตัวกลายเป็นสีฟ้าเลยนะทุกคนนะเอ้ย เอ้ยดูเหมียวช้างดิเหมียวช้างก็เป็นตัวสีฟ้าเลยนะคะเราโดนเพื่อนนะคะเอาไปจุ่มถังสีนะตอนนี้อ่ะแล้วตัวเรานี่คะกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วนะทุกคนอ๋อถึงว่าบางคนนะคะถึงว่าบางคนเนี่ยมือเป็นสีเหลืองมือเป็นสีฟ้าสีเขียวเพราะว่าเอาไปจุ่มถังสีนี่เองนะคะนี่ดูกลายเป็นตัวสีฟ้าไปแล้วเพื่อนอย่าบอกนะเพื่อนว่าเพื่อนจะเอาเราเข้าไมโครเวฟอะเพื่อนเอาจริงเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว <laughs> เพื่อนไม่เอานะตู้เย็นก็พอละมั้งอ่าโอเคโอเคหันไปหันไปอ่าตอนนี้เพื่อนเราเปลี่ยนใจนะคะไม่เอาเราไปใส่ในไมโครเวฟแล้วแล้วเพื่อนก็เอาเรานะคะกลับมาที่ตู้เย็นนะทุกคนแต่เหมือนกับว่าอ่ามาปล่อยเราไว้บนหลังตู้เย็นเลยนะคะนี้มาปล่อยเราไว้หลังตู้เย็นเลยนะ <laughs> อ่ะก็เอาละค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนเข้ามาเล่นใน map เกี่ยวกับ VR นะคะซึ่งเอ่อเราไม่จำเป็นต้องมี VR ก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้อรรถรสเท่ากับเรามีเครื่องเล่น VR นะทุกคนนะซึ่งในซึ่งใน map นี้สามารถต่อเครื่องเล่น VR ได้แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มี VR นะมันก็จะมีการจำลองการเล่นได้เหมือนกันนะคะทุกคนเป็นอีกแบบหนึ่งที่ขำตลอดเลยนะคะสนุกมากอ่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆนะทุกคนนะเอ่อ เพื่อนเมื่อไหร่จะปล่อยเราอ่ะเพื่อน <laughs> ตอนนี้เราอยากกลายเป็นตัวใหญ่แล้วอะโอเค เราจะกลายเป็นเอ่อคนตัวใหญ่บ้างนะ เดี๋ยวลองเอามือไปจุ่มถังสีดูนะคะ อ่ะนี่ไง มือเราก็จะเป็นสีเลยนะคะทุกคน แจ่มเวอร์อ่า อีกข้างหนึ่งก็เป็นสีเขียวแล้วกันนะนี่ อีกข้างหนึ่งสีเอ่อสีแดงนะ ส่วนอีกข้างหนึ่งสีสีเขียว <laughs> พอมาเป็นตัวใหญ่ ไม่มีมนุษย์ให้จับซะงั้น อือหือ เดี๋ยวนะเราสามารถหยิบของในตู้เย็นได้ไหมดูก่อนนะคะ หยิบของในตู้เย็น เอ้ย เอ้ย หยิบสับปะรดออกมา นี่หยิบสับปะรดออกมานะทุกคนนะ เอ้ย <laughs> โอ้ยเพื่อนคนนี้นะคะ เอาทั้งแอปเปิลเอาทั้งกล้วยเลยนะคะ เอ้ยเจ๋งอ่ะ